นะฮะ เร่งให้สุดนะฮะแล้วก็ปาออกไปนะฮะ ก็เหมือนเราเล่นเครื่องบินปีกทั่วๆไปนะครับ บินดีมากๆนะฮะแล้วก็การทรงตัวมันจะมีไจโร ประคองให้ ให้ตัวเครื่องบินมันไม่แถซ้ายแถขวานะฮะ แน่นะฮะไปแล้วนะฮะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ มาลอง First Flight นะครับกับเจ้าตัว Arrow นะฮะ VIPER นะครับ ห้าสิบมิลลิเมตร นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วนะฮะ แต่ว่าในคลิปที่ผ่านมาที่ผมทำ รีวิวบอกตอนแกะกล่องตอนประกอบอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็ขอโทษทีนะครับหน้าเลนมีไอน้ำนะครับเพราะว่าอากาศเย็นมากนะฮะมีไอน้ำมาเกาะ ผมจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลำนี้ต่อเป็นระบบ S-Bus ได้ด้วยนะครับใช้ Receive แค่เพียงตัวเดียวนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะมาลองบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ เนี่ยครับใช้ Receive แบบเป็น S-Bus ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับ ผมใช้ Receive เป็น S-Bus เลยแล้วก็ ต่อเข้าไปนะครับแล้วก็พวกสาย Elevator Aileron อะไรพวกนี้ผมจะเก็บไว้ในนี้ให้หมด นะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมก็คั่นไว้เพื่อจะวางแบตไว้ตรงนี้นะครับโอ้ยหน้าจอเป็นไอเต็มไปหมดเลยนะฮะ ผมจะใช้แบต สามเซลล์ สองพันสองร้อย บินนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะมีไจโรด้วยนะครับ มีไจโรด้วย มีไจโรก็คือว่ามันจะ กันให้เราอัตโนมัตินะครับมันทำให้เราบินง่ายขึ้นนะฮะ ลำนี้ แล้วก็มีงานฮอเข้ามานะครับเปลี่ยนวิทยุนะครับ เป็นตัวออนไลน์นะฮะเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปต่อจาก ต่อจากคลิปนี่แหละนะฮะ เนี่ยเซตตัวนะฮะปึ๊บ รอให้มันเซตตัวแป๊บหนึ่งนะครับแต่นี่พอยกมานะครับสังเกตว่าพอเราโยก โยกโยกฮอไปมาเนี่ยตัว aileron มันจะทำงานกันให้เราอัตโนมัตินะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันไวมาก นะครับก็คือมันจะพอเราขึ้นลงนะครับตัว elevator มันก็จะกันให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองบินกันดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่ามันใกล้มืดแล้วแล้วก็ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฮะ แบตวางตรงนี้นะฮะ แล้วก็ฝาปิดเดี๋ยวผมจะมีโครงการติดเป็นกล้อง เอฟ พี วี ด้วยนะครับ นี่ครับพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวไปบินกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองบินกันนะฮะ วิธีแล้วก็ปาปานะฮะ เร่งให้สุดนะฮะแล้วก็ปาออกไปนะฮะ ก็เหมือนเราเล่นเครื่องบินปีกทั่วๆไปนะครับ บินดีมากๆนะฮะแล้วก็การทรงตัวมันจะมีไจโร ประคองให้ ให้ตัวเครื่องบินมันไม่แถซ้ายแถขวานะฮะ ถ้ามันยัง กินซ้ายกินขวาแล้วก็ตั้งทีมเอานะฮะ เดี๋ยววนไปทางนี้บ้างนะฮะ ในความรู้สึกของผมนะครับก็คือเป็นเครื่องบินที่บินดี นะครับน่าเอามาทำต่อยอดเป็น เอฟ พี วี แล้วก็อาจจะอาจจะมีติดล้อบ้างนะฮะแต่ล้อจะเป็นเตี้ยๆนะฮะเพราะว่าเป็น duct fan นะครับ แล้วก็มีไจโรควบคุมนะครับ บินไม่ต้องสูงมากนะครับบินก็เตี้ยๆนะฮะ นะบินกลับมานะครับ วนไปทางซ้ายวนไปทางขวาแล้วแต่ ข้อดีของ duct fan นะครับเวลาบินเนี่ยก็คือ จะลงจอดหรือยังไงเนี่ยก็คือใบพัดมันจะไม่ฟันพื้นนะครับ แล้วก็เก็บ งานได้สวยงามนะครับโดยที่ เหมือนเครื่องบินไอพ่นอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองลงแล้วก็เดี๋ยวจะลองขึ้นใหม่นะฮะ โอ้ย น้ำนองหมดเลยนะฮะแต่ผมจะพยายามจะลงตรงนี้ให้ได้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นอีกรอบนะครับติดลมเลยนะฮะ ถ้ามีล้อเนี่ยเราจะ take off ได้นะฮะ take off ได้เลย แน่นะฮะไปแล้วนะฮะ บินดีมากๆ ขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วนะฮะ ถ้าติดกล้อง เอฟ พี วี เนี่ยผมว่ามันแน่นะครับ บินโดยใช้แว่นนะครับก็เดี๋ยวต้องมาลองดูนะฮะ แต่ว่าผมก็จะห่วงในเรื่องของน้ำหนักนะครับว่ามันจะมากเกินไปหรือเปล่าเวลาบิน เครื่องบินจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องมาติดตามรับชม เดี๋ยวผมจะบินอย่างนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะฮะ เงียบด้วยนะฮะแล้วก็บินดีด้วย มีไจโรช่วยในการบินเนี่ยบินง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงที่มาตรงที่ว่ามันต่อไประบบ S-Bus ได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะบินผ่านได้ทีนึงแล้วก็จะลง เพราะว่ามืดแล้วนะฮะเริ่มมองไม่เห็นแล้ว ลงตรงนี้มีหญ้านะครับก็ลงง่ายหน่อย อ้าว ลงตรงหญ้านู้นพอดีเลยนะฮะ วันนี้ผม ฝนหยุดตกพอดีพอดีนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือใจนะฮะ โหเละตุ้มเป๊ะเลยนะแต่น้ำเต็มไปหมดเลย ด้วยความที่ว่าอยากบินนะฮะอยากจะรู้อาการว่ามันเป็นยังไงบินดีไหมอะไรยังไงนะ นี่บินแล้วก็โอเคนะครับแล้วก็ มืด มืดแล้วนะฮะ ปิดเสร็จแล้วก็เอาแบตออก ปิดวิทยุผมใช้ ที สี่ เอส จี เล่นนะฮะ เนี่ยครับ ครับก็บินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องเอาผ้ามาเช็ดหน่อยนะครับเพราะว่า ตรงที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นหญ้าแล้วก็มีมีน้ำขัง พอพอสมควรนะครับ แต่ทีนี้ในเรื่องของน้ำที่เรา ไปลุยมาเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับว่า ก็จะไม่เข้าไปข้างในนะครับ ครับก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึง สิ่งที่โดดเด่นในลำนี้นะครับก็ ก็คือมี gyro ในตัวด้วยนะครับมี gyro ในตัวแล้วก็ ถ้าใครที่มี receive ที่เป็น S-Bus นะครับก็สามารถที่จะ เอามาใช้งานได้ด้วยนะครับคือลำนี้จะได้สองระบบนะครับคือระบบธรรมดานะครับแล้วก็เป็นระบบแบบ S-Bus ได้ด้วย นะฮะก็คือเราสมมุติเรามีเฮลิคอปเตอร์เราใช้ receive ที่เป็น S-Bus นะครับ เราก็เอามาใช้กับเครื่องบินลำนี้ได้ด้วยนะครับ receive ที่ผมใช้เนี่ยเป็น receive ของที่ผมสั่งมาจากใน ในใน Lazada นะเป็นแบบ S-Bus เป็นตัวน้อยๆนะฮะซึ่งเมื่อก่อนผมเอาไว้ใช้เล่นกับตัว เจ อาร์ Forza ของผมนะครับแต่วันนี้ผมแกะออกมาแล้วก็ มาใช้กับ ตัว Aero Viper นะครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับสวยงามมากๆนะครับ ลำนี้นะครับก็ จะมี gyro ในตัวด้วยนะครับเวลาที่เราเอียงอย่างเงี้ย ในตัว aileron มันจะทำงานกันให้เราด้วยนะครับเพราะว่า เป็นเป็นเป็นตัวช่วยประคองทำให้บินง่ายมากขึ้นนะครับเวลาที่ เพื่อนๆซื้อไปเล่นนะฮะ ถ้าเป็นมือใหม่นะผมบอกเลยว่าบินง่ายมากแล้วถ้าไม่มีลมเลยนะจะนิ่งกริบเลยเวลาที่บินผ่านหน้าอันนี้มันมีลมนิดนึงก็จะวบแวบวบแวบนิดนึงด้วยว่าด้วยความที่ว่ามันเบาแล้วก็ duct fan เนี่ย ถือว่าเงียบนะครับแล้วก็มีการเก็บ งานได้ดีด้วยนะครับสวย นะครับถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจก็สั่งกับผมได้นะครับกับเอกสายหมุนอยู่ที่ราคา สี่พันหกร้อย บาทนะครับก็มี servo ให้พร้อมเลยมี duct fan นะครับมี servo aileron elevator นะครับแต่ไม่มีแค่ rudder เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าลำนี้จะใช้แบบว่าเป็นเป็นพุ่งเอานะฮะ แต่ว่า ผมจะมีโครงการในอนาคตก็คือผมจะทำเป็นแบบว่ามีล้อนะครับ ผมก็จะใส่ล้อแบบเตี้ยๆแหละ คือจะใส่แบบแบบเป็นล้อหน้าเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มี servo ตัวตัวหนึ่งเอาไว้บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ด้วยแล้วก็มีล้อตรงนี้อีกสองข้างนะครับเป็นล้อเล็กๆนะครับเพราะว่า พอเวลาผมวิ่งกับพื้นเนี่ยผมจะไม่ห่วงในเรื่องของ ใบพัดมันจะฟันพื้นเพราะว่าใบมันจะเป็นระบบ duct fan นะครับซึ่งสามารถที่จะ วางแบบเตี้ยๆกับพื้นได้เลย นะครับแบบนี้นะฮะ ก็คือถ้ามีล้อนะก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แล้วเวลาตอน landing กับ take off เนี่ย มันจะทำได้ดีกว่าถ้าเกิดเวลาช่วงที่เราปาไปปุ๊บมันจะมีช่วง stall มันก็ถ้าเราปาไม่ดีก็อาจ stall ได้แต่ถ้าเราวิ่ง take off กับพื้นเนี่ยความปลอดภัยมันมันมากกว่านะครับถ้าเราไปใส่ล้ออันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบนะครับ สิ่งที่โดดเด่นในลำนี้สรุปเลยนะก็จะมี gyro นะครับคอยกันให้เราด้วยแล้วก็มี เอ่อเป็นระบบ S-Bus นะครับ receive ที่ผมใช้กับตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าบินไกลมากเดี๋ยวผมจะลองบินไกลๆดูบ้างนะครับว่ามันจะไกลสักขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเป็น receive ทั่วไปก็อันนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆก็ต้องไปลองกันเองนะฮะใครสนใจลำนี้นะครับก็เปิดอยู่ที่ราคา สี่พันหกร้อย บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะรวมถ้าค่าส่งก็อยู่ที่ว่า เพื่อนๆจะอยู่ที่จังหวัดไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้แหละเดี๋ยวเราไปดู งานของ รีวิวสามแปดศูนย์เลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลารีวิวสามแปดศูนย์นะครับเซตกับวิทยุออนไลน์นะครับเดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะครับต่อจากนี้ครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวฮอสามแปดศูนย์นะครับ กับวิทยุนะครับ ออนไลน์ นะครับก็มาถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้ให้กล่อง K-bar เหลืองมาด้วยนะครับเผื่อกล่อง K-bar น้ำเงินมีปัญหาใช้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดู ผมจะต่อแล้วก็จะลอง เอ่อ จะลองเซตดูนะฮะว่าได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็น K-bar น้ำเงินตัวนี้แหละ นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นคลิป การเซตกล่องตัวนี้แบบมานานแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ต่อเข้ากับ receive ตัวตัวนี้ดูนะฮะ การต่อก็คือก็จะเป็นต่อแบบเป็นระบบ S-Bus นะครับเดี๋ยวผมจะต่อช่องนี้ดูนะฮะ เปิดวิทยุนะครับ วิทยุตัวนี้ผมไม่เคยใช้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ หน้าตาคล้ายๆกับเจ้าตัว เจ อาร์ เลยนะฮะ อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ เอ่อเข้าเมนู ฟังก์ชัน Type Select นะครับโมเดล เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยน stick ก่อนนะฮะ stick mode เป็นแบบว่าเป็น stick สี่ โอเค ออกนะครับแล้วก็มาที่ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันผมก็จะ เอ่อ ไปที่ตัว Throttle Curve ก่อน หกสิบห้าโอเค นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองต่อ receive ก่อนนะฮะว่ามันจะเข้าไหมนะฮะ
เยอะเยอะ หิวเหรอ นะหิวหิวหนูหิวไหมแล้วอร่อยกินหมดเลยอ่ะ เกือบหมดเลยอ่ะ ไม่ใช่น้อยนะ
ไม่เข้านะฮะขึ้นไฟสีแดงเดี๋ยวผมจะลองกลับ
ฮะ
กลับด้านดู
บางทีต้องมานั่งรอ ไม่ดูแล้วลูกดู
อ่า
ไม่ล้าง
ไม่ต่อนะครับ ดูว่าเป็นที่อะไรนะฮะ ตอนนี้ receive ยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้าเดี๋ยวผมจะลอง กด buy ดูนะครับ
ล้างจานก็ล้างไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะลอง reverse ที่ช่องสามดูถ้าดังแบบนี้นะ อันนี้ผมถ่ายแบบ real ๆเลยนะ ไม่เคยทำเลยนะก็ต้องมาลองดู reverse ที่ช่องสามนะครับ อ้าวอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่นะฮะต้องกดที่ confirm แน่เลย อ่าโอเคกดที่ confirm มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนค่านะครับอ่ะตอนนี้ลองดู อืมตัว ตัวกล่องไม่รู้ว่ามันจะต่อเป็น S-Bus หรือเปล่าเดี๋ยวมาลองเอาการ์ดเซตมาต่อดูนะฮะ
เลือกนรกที่เธอชอบเอาเองเถอะ ช่วงนี้
servo ยก pitch ไม่ทำงานนะฮะอันนี้ผมลองจากวิทยุของผมนะฮะ
ขอแค่สุคุนะถูกกำจัดจนหมด คนที่ทุกข์ทรมานเพราะคำสาป ก็จะลดลงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองดูใหม่
แน่นอนอยู่แล้ว นิ้วนั่นน่ะเอามาด้วยหรือเปล่าครับ
ทำงานแต่หางแต่ว่าตัว servo ยก pitch ไม่ทำงานสักตัวเลยนะฮะ
ดูดีๆแล้วน่าขยะแขยงเป็นบ้าเลยฮะ
เป็นอะไร งงไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจเลย
เอา
ครับ channel ที่หนึ่ง สอง สามโอเคถูกต้องแต่ว่า servo ยก pitch ไม่ทำงานเลย อืม ทำงานแต่หาง กล่องก็ reset แล้วเดี๋ยวผมจะลอง reset วิทยุผมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อื
เออเออรสชาติห่วยแตกจนอยากจะอ้วกเลยอะเออ ครั้งนี้แน่นอนแล้ว ไม่ใช่แค่ความทนทานของกายนี้
Model Type เอช หนึ่ง ก็ถูกแล้วเนาะ
สติไว้ได้
เอช หนึ่ง Helicopter Reset off
กี่ศตวรรษเป็นปี ทำไมเหรอครับ เปล่า
System โอเค Function
ไว้ได้ไหมว่าเธอน่ะ
Sub Trim Reverse
เรียบร้อยแล้ว
End พง Endpoint Servo
ครับ
ไม่น่าจะเกี่ยว
ว่าเอาอะไรมาตัดสินโทษประหารผมจากนั้นผม
หรือว่ากล่องมันมีปัญหาหรือเสีย เดี๋ยวลองดูนะกับกล่อง K-bar เหลืองนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะลองดูว่า
ฉันไม่เปลี่ยน
servo มันจะทำงานไหม ถ้าเกิดว่ามาเลือกกล่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดู
อีก เก็บข้าวของให้เรียบร้อยภายในวันนี้
กล่อง K-bar น้ำเงิน
จะไปที่
ทำไมมัน servo ยกพีไม่ทำงาน
ชิงโร่เธอดูแข็งแรงดีนี่ ยังพูดออกมาได้อีกเหรอ
อ่ะเดี๋ยวนี้ลองเป็นกล่อง K-bar เหลืองนะฮะอ่ะ
โรงเรียนไสยเวทที่ฉันอยู่
ถือว่าท้าทายดิ
ทัพทางไสยเวทกรุงโตเกียวเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันมีหนึ่งของพวกเธอแล้วมีทั้งหมดสามคน
อืม มันก็เซตตัวเซตอะไรเรียบร้อยนะ แต่สมัย servo ยกพีทมันไม่ทำงาน เดี๋ยวผมขอ reset กล่อง K-bar เหลืองอีกรอบหนึ่ง
ผมไปก่อนนะครับ ปู
Set up Servo Trim
อยู่ในเขาลึกเลยนะครับเนี่ยที่นี่โตเกียวจริงๆชานเมืองโตเกียวก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละแล้วฟุชิงุโระ
มันก็ปกติดีนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง reset กล่อง เฮ้ยมันก็เหมือนกันเลยนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะลอง
สายไป
เลือก
นี่เลยล่ะ
สร้างลำใหม่ในวิทยุของผมดีกว่า
ทางไสยเวทกรุงโตเกียว
สร้างลำใหม่เลยดีกว่า
เป็นหนึ่งในโรงเรียนสอนวิชาคุณไสย
ถือว่าเป็นปัญหาที่น่าท้าทายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
โฉมนอกเป็นโรงเรียนสอน
สร้างลำใหม่
นักคุณไสยมากมายหลังเรียนจบไปก็ยังคงใช้ที่นี่เป็นฐานในการทำงานเพราะไม่เพียงแค่ให้การศึกษายังมอบหมายภารกิจและให้การช่วยเหลือถือเป็นปัจจัยสำคัญของวงการคุณไสยเลย
New New นะฮะ แล้วก็
แต่ว่าเดี๋ยวยูจิต้องให้ดู
Helicopter เอชวัน โอเคเลือก
ก่อน
เอส เอฟ เอส เอส นะครับ โอเค
ถ้าตอบให้ดีจะ
อ่า ตอนนี้ New หนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะฮะ
ละ
ผมก็อาจจะต้องไปที่ Throttle Curve
อะไร เป็นไม่ใช่ข้าว
Throttle Curve
ไอ้เผ็ดยายเผ็ดขำนะ
เห็น ลำดับขั้นไปอ้างอิงจาก
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัว Throttle Hold ก่อน
ขอโทษนะครับอาจารย์บางทีมันก็โผล่มาเองร่างกายของเธอนี่น่าสนุกดีจังเลยนะ เออ
ฉันรอคิดบัญชีกับแกอยู่
เออเอาอีกแล้ว
Throttle Hold
ยึดไอ้เจ้าหนูนี่ได้แล้ว คนแรกที่จะฆ่าคือแก
ถูกสุคุนะหมายหัวแบบนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ไอ้เจ้าบ้านี่มันโด่งดังมากเลยครับ เรียวเมนสุคุนะเนี่ยเป็นเทพอสูรสมมุติที่มีสองหน้าสี่แขน แต่ว่าเขาเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่จริงๆมันเป็นเรื่องเมื่อพันปีที่แล้วนะ
อ๋อ ต้องไป condition ก่อน ผมก็ไม่ได้เซตนานลืม
นักคุณไสยรวมกำลังท้าประลองกับเขา
นี่นะครับ ปึ๊บ ตั้งเป็น
และแพ้อย่างย่อยยับ
เอส จี
หลังเสียชีวิตสังขารที่พึ่งของสุคุนะถูกส่งต่อผ่านยุคสมัยในฐานะวัตถุต้องสาป แม้แต่พวกฉันก็ไม่สามารถทำลายมันได้
อ่า โอเค
ชาแห่งคำสาปอย่างไร้ ข้อกังขาเลย
ตั้งเสร็จแล้วโอเค
กับอาจารย์เนี่ยใครเก่งกว่ากันเหรอครับ
อ่าตั้งหุ่นเสร็จแล้วแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะอ่าเราลองเราลองดูนะฮะ
จากดูแล้วก็
สร้างลำใหม่
เหนื่อยหน่อยนะ อาจารย์จะแพ้เหรอครับ ชนะอยู่แล้ว
ทำไม servo ยกพีทมันไม่ทำงานนะ ดีไว้ช่องสามใหม่ กลับด้านนะฮะ
ศัตรู สายไป
ตอนนี้ผมเซตจากวิวของผมก่อนนะฮะเอาที่ผมถนัดก่อนแล้วผมจะค่อยไปใส่กับวิวตัวนั้นนะฮะ
จะบอกให้นายไปแก้นิสัยมาส
อ่าอันนี้
หนุ่มหน้าโหดกำลังทำของเล่นหน้าตาน่ารักอยู่ ถ้าไม่ถึงกับต้องตำหนิก็อย่าต่อว่าผมเลยครับ ยังไงคุณก็กำลังทำตุ๊กตาอยู่ไม่ใช่เหรอ รอแปดนาทีจะเป็นไรไป นี่คือครูใหญ่ยากามาซามิจิ
เด็กคนนี้งั้นเหรอ
ก็ทำงานนะตัวหางแต่ว่า
ริยุ ไปที่
servo ยกพีไม่ทำงานเลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เอ่ออันนี้ น่าสงสัยมากๆเลยทำไมถึงไม่ทำงาน
เรียนไสยเวทอยู่
ก็บายเข้ากับวิวผมปกติแล้วนะ
เวทครับ
ฉันหมายถึงเวท
อืมงงมากเลย
เข้าใจแล้วว่าคำสาปคืออะไรบรรลุพลังในการปัดเป่าคำสาปแล้วจากนั้น
เอองงอ่ะ
ทำอะไรเหรอครับ
channel ที่หนึ่ง
ผมก็จะรวบรวมนิ้วของสุคุนะถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้
เนี่ยไม่ทำงานเลยนะครับ servo ไม่ทำงานเลย งงมากเดี๋ยวผมจะลองเอา servo อื่นมาต่อดูนะว่ามันจะเป็นยังไง
ก็มีคนที่เธอไม่รู้ตัวนะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้จะลองเอา servo ของเฮลิคอปเตอร์ flybar ของผมนะครับเอามาลอง
ใจการ
เสียบดูนะครับ servo ตัวไหนก็ได้
ที่ผิดมันก็ไม่ใช่คนอื่นหรอก
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น speed หรือเปล่า
คำสั่งเสียของ
อ่ะอันนี้ servo นะฮะ ช่องหนึ่ง เฮ้ยก็ทำงานนะ เออทำงานนะเดี๋ยวจะลองเอา servo ตัวอื่นดู เอาเป็นอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น speed เอาเป็น servo ตัวนี้ละกัน
ตัวนะ
อลองต่อดูนะ เสียบเข้าที่ช่องหนึ่ง
จริงด้วยฉันกับตุ๊กตานี่ไม่เจ็บปวดไม่หวาดกลัว
ปึ๊บ เอานี่มัน gyro นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความตาย
เสียบผิด เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ความตายของตัวเองจะได้เห็นคนที่ถูกคำสาปฆ่าตาย ทั้งยังต้องกำจัดคำสาป
โหมันสายมันสั้นอ่ะ
ปัญญาที่ไม่รุ่งเรือง ความบ้าบิ่นและความกระตือรือร้นเป็นสิ่งที่จำเป็น
อ่ะวางใกล้ๆจะได้ลองเสียบดู
แค่ฟัง อย่าพูดให้ขำ ถ้าพูดไปว่าต้องการยืดเวลาประหารฉันจะยอม
อันนี้ก็ servo มั้งเดี๋ยวลองเสียบดูนะ
หน้าผมนะ
ฉันขอถามเธอ
เออมันก็ทำงานนะ
ถูกคำสาปฆ่า
เมื่อกี้ลองเสียบดูแล้วมันก็ทำงาน
ให้ปู่ใช่ไหม
คุณเนี่ยมัน
อ่ะนี่นะ
ปากเสียซะจริงๆเลย
ผมจะลองเสียบดูนะ
เตือนสตินักเรียน
เสียบเข้าที่ช่องหนึ่ง
ผมไม่
เออทำงานอ่ะ เนี่ยทำงานนะท่านผู้ชม เนี่ย เออแต่ทำไม servo เจ เอ็กซ์ มันถึงไม่ทำงานล่ะ
แกล้งทำไปก็เป็นเรื่องที่เธอ แต่
เนี่ยทำงานจริงๆ
จำได้ว่า เธอในตอนนี้เมื่อถึงเวลานั้นต้องสาปแช่งปู่ของตัวเองแน่ ไม่มี
อ่านี่นะทำงานปกติ
ไม่เสียใจ ขอถามอีกครั้ง เธอมาที่ โรงเรียน
อืมงงมากเลย
อะไรกันนะไม่ใช่ผู้นั้น
เดี๋ยวผมลองเลือก servo นะครับให้มันเป็น
ไม่เกี่ยวกับผม
ดูนะว่ามันเป็นดิจิตอลหรืออนาล็อก servo type นะครับก็เป็นดิจิตอลนะ
ผมไม่เอา
เออดิจิตอลก็ถูกต้องนะเนี่ย
แล้วผมจะไม่รู้ตัวตอนที่ตัวเอง
อืมแต่ว่า servo ไม่ทำงานเลย เดี๋ยวผมจะลองเอา servo กันหางตัวนี้มาเสียบดูนะ servo กันหางของ
พาเขาไปที่หอพัก
หา servo ดีๆดีกว่าเดี๋ยวจะลองจะได้รู้เรื่องเลยนะฮะ
ยุ่งยากที่สุดแล้วล่ะ
อ่ะ
แต่ว่า
servo Turbo Pro
เมื่อตาพลังกลับคืนมาสุคุนะในร่างกายของเธอก็จะบอกที่อยู่ของนิ้วมือให้ เธอน่ะเป็นภาชนะในขณะเดียวกันก็เป็นตัวตรวจจับสัญญาณหรือก็คือเรดาร์ฉะนั้นถ้าเธอไม่อยู่ในระยะ
นี่ก็ทำงานปกตินะ
หมอเนี่ยจิตใจดีขนาดนั้นเหรอ งั้นก็
เนี่ย
การ
ท่านผู้ชม
กับคุณวินแล้วล่ะนะ
ทำงานปกติเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดิจิตอล
ชิงูระ
เนี่ยเป็น Turbo Pro
ว่างยังเหลืออยู่อีกไม่ใช่เหรอครับ เดี๋ยวตอนที่คิดถึง
อันนี้เป็นเฟืองเหล็กนะ เนี่ย servo ผมทำงานปกติเลย ตอนนี้พอเอา servo ของ ของลูกค้ามาใส่ นะครับช่องหนึ่งเหมือนกันเลยอะ
แบบนี้แหละดีแล้วงั้นพรุ่งนี้พวกเราจะออกไปข้างนอกกันนะ
ไม่ทำงานเลยนะครับ
ปีหนึ่งคนที่สองกันไงล่ะ
เนี่ย นิ่งไง โอเคฟันธงน่าจะเป็นที่ servo ยกพีแล้วล่ะ ที่ผมลองแล้วนะครับกับ กับฮอ Devil สามแปดศูนย์ลองแล้วลองอีกก็คือตอนนี้ผมรู้ปัญหาแล้วก็คือว่า servo สามตัว เจ เอ็กซ์ Servo เนี่ยก็คือใช้งานไม่ได้เลยผมก็งงกันนะว่าทำไมมันถึงเสียพร้อมกันขนาดนี้นะฮะ ก็คือลองเสียบเอามาต่อกล่องแล้วแต่กล่องไม่มีปัญหานะครับกล่อง K-bar น้ำเงินก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ K-bar เหลืองก็ใช้ได้สรุปแล้วเป็นที่ servo นะครับ test กันแบบเห็นๆเลยนะครับ โอเคก็ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะต้องคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไงนะฮะยังไงก็ติดตามรับชมเดี๋ยวผมอาจจะต้องให้ลูกค้าจัด servo ใหม่ทั้งสามตัวนะครับจะได้จบๆกันไปนะฮะ โอเคสำหรับในคลิปวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมทำทั้งสองลำนะครับลงในคลิปเดียว นี่ Viper นะฮะ กำลังหลงไหลเลยตอนนี้ ครับ Viper Arrow นะครับ ห้าสิบมิลลิเมตร นะฮะก็บินดีมากๆเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโครงการต่อไปก็เดี๋ยวว่าจะติดล้อนะฮะแล้วก็ติดเป็น เอฟ พี วี บินให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ